สวัสดีครับ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມາ ມື້ນີ້ບ່າວທອງຊິພາມາເບິ່ງເຂົາຊ້ອມດັບເພີງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ການຊ້ອມດັບເພີງ ແລ້ວກໍວິທີມີອຸບັດຕິເຫດຫຼືໄຟໄໝ້ຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ພາມາເບິ່ງວິທີເນາະ. ທຸກບ້ານທຸກຄົວເຮືອນທີ່ໃຊ້ຖັງແກັສ ຫຼືວ່າໃຊ້ເຮັດກັບຂ້າວກັບນ້ຳນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ເວລາມັນເກີດອຸບັດຕິເຫດໄຟໄໝ້ຫຼືອີ່ຫຍັງແລ້ວແຕ່ເນາະ. ມາ ບັດນີ້ຊິພາມາເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງໄປພ້ອມໆກັນພີ່ນ້ອງ.
หมายความว่าต่อไปนี้ ต่อไปนี้
ອາດຊິມືດແດ່ຈັກໜ່ອຍເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เอ้า หนึ่ง สอง สาม ค้างไว้ดิ มึงไม่เคยไปค้างบ้านคนอื่นเขาเลยเหรอ ไอ้ห่านี่เผลอหน่อยมึงก็ไปนอนบ้านนู้นบ้านนี้
ໂອ້ ເຂົາອົບຮົມຄັກຂະໜາດພີ່ນ້ອງ.
หนึ่ง สอง สาม เอามือลง ข้างๆ นะ
ຂໍຊູມຈັກໜ່ອຍເດີ.
ผมจะเอาภาพนี้ทำปก โอเค มา
ເບິ່ງກັນໄປຍາວໆພີ່ນ້ອງ ວິທີ ບາດນີ້ຊິເຂົ້າຂັ້ນຕອນແບບປະຕິບັດຕົວຈິງນະພີ່ນ້ອງ.
ไปนี่ครับ ไปที่ต้นไม้
ເບິ່ງກັນໄປຍາວໆເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เอาถังมาเร็ว ตรงนี้ผู้ชายสี่คนครับ เชิญครับ เร็ว ผู้ชายสี่คน
ເລີ່ມປະຕິບັດງານແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງພ້ອມໆກັນໄປ ເບິ່ງກັນຍາວໆໄປເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ວິທີດັບເພີງ ວິທີດັບ ເວລາສາຍມັນຫຼຸດຈາກຖັງແກັສ ຫຼືວ່າວາວມັນຫຼວມ เราจะต้องปิดแบบไหน ต้องดู ทุกครัวเรือนต้องดู ເບິ່ງໄປຍາວໆພີ່ນ້ອງ. ພາມາຊົມເນາະພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງກັນໄປຍາວໆເລີຍ. ອັນນີ້ຄືຖັງດັບເພີງພີ່ນ້ອງ อบรมจริง ปฏิบัติจริง
สองแถวครับ
ເບິ່ງກັນໄປຍາວໆພີ່ນ້ອງ.
ดูไว้นะจ๊ะ ดูนะ พี่ถอยไปนู้นหน่อย ถอยไปนู้นหน่อย ทางนี้ถอยไปนู้นหน่อย เจ๊ดูไว้นะ ทำเหมือนกันหมดนะครับ
มันฮ้อนพี่น้อง บ่อยากออกไปข้างนอก อยู่ในร่มนี่แหละ ถ่ายให้เบิ่งแบบไกลๆ
เอามือไปอยู่
ไปใกล้บ่ได้พี่ ไอ้พี่น้อง
เอามือไปปิดนี่นะ โอเคนะครับ
ถังแก๊ส
หน้ามือกับหลังมือไหนหนากว่ากัน หน้ามือกับหลังมืออันไหนหนากว่ากัน หน้ามือหนา
เบิ่งกันยาวๆ ไปเลยพี่น้อง
ดู ดู เห็นไหมครับ
นี่วิธีปิดพี่น้อง
ถังนี่ทำเสร็จแล้วไปนู่น ถังนู้นทำเสร็จแล้วไปนู่น เชิญครับ เร็ว ไป นิ้วเดียว เอาแบบปิดวาล์วเลย ไม่ดูชาวบ้าน นิ้วเดียว
โอ้ วิธีก็ปิด ว้าว เป็นตาย้านพี่น้อง อันนี้แค่เปิดหน่อยๆ แล้วเนี่ย ถ้าเปิดแฮงๆ นี่สิแฮงกว่านี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งกันไปยาวๆ ไปเลย เป็นตาย้านบ่ อันนี้อยู่โรงแก๊ส เนี่ย โรงเติมนี่แหละ เติมแก๊สใส่ถังแล้วก็ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำพี่น้อง แต่ละบ้านแต่ละครัวเรือนสิมีเบิดคู่บ้านคู่เรือนเนาะ แต่ต้องเบิ่งวิธีเขามาซ้อม เวลามีอุบัติเหตุ เราต้องปฏิบัติแนวใด นี่ เป็นตาย้านบ่พี่น้อง
ไปยืนตรงนู้น
อันนี้อยู่โรงงาน อยู่โรงงานบรรจุ โรงงานเติมแก๊สพี่น้อง
อยู่เฉยๆ นะ อยู่เฉย
พนักงานก็หลายเติบอยู่เด้
เขาจะปิดทุกคน เขาจะต้องปิดกันทุกคน
นี่ซ้อมจริงนะนี่พี่น้องเอ้ย ซ้อมจริง
เฮ้ย เราไปดับเครื่องก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย ไปดับเครื่องก่อนนะ
อบรมเสร็จแล้วก็ลงมาซ้อม ปฏิบัติตัวจริงเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันไปยาวๆ ไปเลย
จะทำให้ดูก่อน
แดดฮ้อนหลาย
มือขวายกมือ มือขวายกมือ
แดดฮ้อน
หมุนไปที่นิ้วก้อย มือขวานะ ตามเข็มนาฬิกานะครับ ปิดวาล์วอย่างเดียว ทุกคนจะต้องปิดเหมือนกัน เข้าใจก่อนนะ มีกลิ่นคล้ายๆ จี่หอยอะ กลิ่นออกแบบนั้นอะ ประมาณนั้น
มือสั่น มือบ่นิ่งพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ มือใหม่ ก่อน โอ้ พี่น้อง
นี่ เห็นไหมครับ ยก โอเค
หาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งไปพร้อมๆ กัน โอ้ เป็นตาย้านพี่น้อง
ทุกคนจะต้องทำนะครับ
โอ้ โอ้ ເປັນຕາຢ້ານບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ໂອ້ ຮ້ອນເປັນຮ້ອນ ຂະໜາດເປີດນິດດຽວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮ້ອນຂະໜາດເລີຍ.
ถ่ายภาพไว้นะครับ แล้วเราจะเอาภาพนี้ไป
ວ້າວ ເບິ່ງກັນໄປຍາວໆເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້
ไป ของจริงนะครับ ดีมากครับ ไป เร็วครับ ไปเลย ยกนะ ยกมือนะ ไปเร็วๆ ไป เร็ว ไปเร็ว
ໂອ້ ຮ້ອນຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ดีมากครับ เก่งครับ เร็ว เร็ว เร็ว
ทุกคนต้องทำตาม
อยู่กับแก๊สนะครับ
ເພາະວ່າຢູ່ກັບໂຮງແກັສພີ່ນ້ອງ.
เร็ว
ຖ້າເກີດວ່າມີອຸບັດຕິເຫດຫຼືຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ ຕ້ອງຊ່ວຍກັນ. ມີຫຼາຍຂັ້ນຫຼາຍຕອນເດີພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງໄປພ້ອມໆກັນ. ທຸກຄົນ ທຸກບ້ານ ທຸກຄົວເຮືອນຕ້ອງໃຊ້ແກັສເບິດທຸກຄົນເນາະ ຕ້ອງເບິ່ງທີ່ຂັ້ນຕອນ ຖ້າເກີດວ່າມີໄຟໄໝ້ ຫຼືວ່າສາຍຫຼຸດ ຫຼືວ່າວາວມັນລວມ ຫຼືວ່າເກີດໄຟໄໝ້ ເຮົາຕ້ອງປິດແບບໃດ ແກ້ໄຂແບບໃດ ນີ້ຕ້ອງເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ເປັນຕາຢ້ານບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ໂອ້ຍ ເປັນຕາຢ້ານຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງກັນໄປຍາວໆເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້
ไวๆ เลยเร็ว ไวๆ เลยเร็ว
ສຸດຍອດ ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ.
เอาเร็ว ฉีดเข้าไปเร็ว
ຮ້ອນຂະໜາດ ຂະໜາດນີ້ບ່າວທອງຢູ່ປະມານ 15 ເມັດ ມັນກໍຍັງຮ້ອນເລີຍພີ່ນ້ອງ.
เน้นเรื่องแก๊สอย่างเดียวนะครับ เน้นเรื่องแก๊สอย่างเดียว ไวเลยครับ เร็ว เร็ว
ວ້າວ ເບິ່ງກັນໄປຍາວໆເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ไป โอ้ ไม่กดสลักเลย ไปเร็ว คนต่อไปเร็ว ไปเร็ว เอาเชิญครับ เร็ว
ເບິ່ງກັນໄປຍາວໆເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເບິ່ງແຕ່ລະຂັ້ນແຕ່ລະຕອນໄປ.
ตังค์เหลือเท่าไหร่
ໄປ
กลับมาที่เดิมครับ เดี๋ยวพาเข้า ใจเย็น
ไฟขึ้นมาแล้วพี่น้อง ไฟขึ้นมาแล้ว จะเริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วนะ
เริ่มกันแล้ว เริ่มกันแล้ว
หนึ่ง สอง สาม สี่ พร้อมกัน ปิด
แล้ว
ไปวางนู่น แล้วไปนู่นเลย
ไปยาวๆ พี่น้องเอ้ย
ครับ เร็ว เร็ว ช้าไง เตรียมไว้ห้าคน ตั้งแถวหน้ากระดานเลย หน้ากระดานห้าคน และอีกแถวหนึ่งห้าคน เร็ว ไม่มาอะไร ผู้ชายไม่มาล่ะ ทำอะไร เออ
ซ้อมจริงปฏิบัติจริงเลยพี่น้องนี่นะ
มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ไป
สุดยอด
มาเร็ว ไม่รอ ไม่รอ ดูได้บริหารจัดการยังไง นี่ ไปอีกแล้ว
ขึ้นอีกแล้ว
ไป เออ วาง มา ตั้งผู้หญิงเลย
เข้าทีละสี่ ทีละห้า เข้าทีละห้าคนพี่น้อง
รอเพื่อนก่อนดิ อีกคนนึงนะ
ไฟลุกเลย
มาดิเจ๊ ไฟไหม้โรงแก๊สแล้วยังไปยืนยิ้มอยู่ได้ ไป ไป เฮ้ย รับด้วย พอ เฮ้ย เฮ้ย พอแล้ว พอเถอะครับแม่คุณ
อันนี้เป็นลูกค้าที่ว่ามาเติมแก๊สพี่น้อง ลูกค้าก็ต้องมาเรียนด้วย ต้องมาเรียนนำพี่น้อง
ยังไม่กดเลยใช่ไหม
วิธีเวลามีปัญหาเกิดไฟไหม้ไฟหยังก็ต้องซ้อมไว้ก่อนพี่น้อง ลูกค้านี่มาเติม ต้องซ้อมนำ
ลูกค้าเข้ามาตรงกลาง ยืนกลาง
เพราะว่ามันอันตรายใส่กับแก๊สนี่พี่น้อง เบิ่งกันไปยาวๆ เลย ราดน้ำมันอีกแล้ว ມັນຮ້ອນພີ່ນ້ອງ ຢືນຢູ່ຮົ່ມນີ້ ຫຼາຍເມັດຢູ່ ບໍ່ໄດ້ໄປໃກ້ໆ ມັນຮ້ອນຫຼາຍ ບໍ່ໄຫວ. ພຸ້ນນະ ໄຟລຸກແລ້ວ. ສຸດຍອດບໍ່? ໂອ້ ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເປັນຕາຢ້ານອີ່ຫຼີ.
ໂອ້
เชิญครับ
ເປັນຕາຢ້ານຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ใครไปยืนตรงกลาง ใครไปยืนตรงกลาง
ມີຫຼາຍຈຸຫຼາຍມຸມພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເປັນທີມຂອງໂຮງງານ ທີມຂອງໂຮງງານໂຮງແກັສ.
ไวๆ เร็ว หยิบถัง มึงไม่เห็นดับเพลิงเหรอ ไม่เห็นถังเหรอ
ທີມຂອງໂຮງງານອັນເນີ້ຍ.
สองเก้า
ເບິ່ງກັນໄປຍາວໆ ພີ່ນ້ອງ. ດູກັນໄປຍາວໆ ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ລາດນ້ຳມັນອີກແລ້ວ. ໂອ້ຍ ເປັນຕາຢ້ານບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ລຸກແລ້ວ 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 ລຸກແລ້ວ. ໄຟລຸກອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ວ້າວ ໂອ້ ເປັນຕາຢ້ານເດ້. ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ. ອູ້ ເປັນຕາຢ້ານອີ່ຫຼີ. ອັນນີ້ທີມຂອງໂຮງງານໂຮງແກັສ. ເອົາ ເລີ່ມເລີຍພີ່ນ້ອງ. ວ້າວ ໄຟເປັນຕາຢ້ານບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ສຸດຍອດເລີຍ. ໄຟແຮງຂະໜາດ ຮ້ອນຂຶ້ນຮ້ອນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຕາຍ ຕາຍ ຕາຍ. ໂອ້ ເປັນຕາຢ້ານອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ຕຽມເປີດນ້ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນີ້ລົດດັບເພີງ ນີ້ເຈົ້າໜ້າທີ່ລົດດັບເພີງ. ເບິ່ງກັນໄປ. ວ້າວ ເບິ່ງກັນໄປຍາວໆ ພີ່ນ້ອງ. ວິທີດັບເພີງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເປັນຕາຢ້ານຂະໜາດ ຮ້ອນຂຶ້ນຮ້ອນ. ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ ສຸດຍອດບໍ່? ວ້າວ ຈະຊູມມາອີກໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ເຫັນຊັດໆໄປເລີຍ. ເຫັນບໍ່? ໂອ້ ໄຟເປັນຕາຢ້ານຂະໜາດພີ່ນ້ອງ.
มีสองชุดพี่น้อง หัวฉีดมีสองชุด สองชุด นี่ชุดหนึ่งเตรียมรอ ชุดสอง ชุดหนึ่งเนี่ย ยังไม่ดับพี่น้อง อ๋อ เป็นตาย้าน เป็นตาย้าน มืออาจสิสั่นแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัย มือใหม่ เบิ่งวิธีเขาซ้อมดับเพลิง โอ้ เป็นตาย้านขนาดพี่น้องเอ้ย ไฟ ไฟแฮงเป็นแฮง ไม่ไหว ถอย ถอย พี่น้อง ถอย ดับเพลิงเขาถอย บ่ไหวแล้ว อ๋อ ถูกไฟ ถอยมาตั้งหลักก่อนพี่น้อง อันนี้เขาซ้อมนะ ซ้อมนะ อ้าว มีสองจุ สองหัวพี่น้อง หัวสีส้มถอยออกมา โอ้ เป็นตาย้านนี่แหละพี่น้อง ลองไปใกล้ๆ เบิ่งจักหน่อย โถ่ ไฟแฮงเป็นแฮง บ่ทันได้ดับเด้อพี่น้อง ไฟอะ ยังลุกอยู่นะ เป็นตาย้านบ่ คลิปนี้อาจสิยาวเด้อพี่น้อง ต้องเบิ่งเป็นอุทาหรณ์ เพราะว่าแก๊สนี่มันอันตรายเด้พี่น้องเอ้ย เกี่ยวเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก สองหัวสองทีม อาจสิสั่นแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ไฟมันบ่ได้ดับเลยนะ ອາດຊິຍາວແດ່ຈັກໜ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ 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 ພີ່ນ້ອງ ນີ້ຄືຄວາມສູງ ເປັນຕາຢ້ານບໍ່? ວ້າວ ໂອ້ຍ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນີ້ຍ ວິທີດັບເພີງພີ່ນ້ອງ ວິທີປິດວາວ. ໄປລະ. ໄຟຍັງລຸກຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄລິບນີ້ອາດຊິຍາວແດ່ເດີ ຕາມໄປກັນຍາວໆເລີຍ. ໂອ້ຍ ຜົນງານ ຄົນເບິ່ງກໍຫຼາຍເຕີບພີ່ນ້ອງ. ຕ້ອງລ້ຽງນ້ຳຕະຫຼອດ ເພາະວ່າໄຟມັນຍັງລຸກຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຄວາມມັນແຮງ ຄວາມມັນສູງພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄຟມັນລຸກແຮງຈົນສ່ຳກັບຍອດຕົ້ນຕານນະ. ເອົາ ມາອີກທີ ມາອີກຮອບໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ແຮງບໍ່? ເປັນຕາຢ້ານຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປລວໄຟຮ້ອນເປັນຮ້ອນເລີຍ. ໂອ້ ໄຟລຸກແຮງເປັນແຮງພີ່ນ້ອງ ຕາຢ້ານ.
ຄລິບນີ້ອາດຊິຍາວແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງເອົາພີ່ນ້ອງ ຄວາມມັນແຮງ ເບິ່ງເອົາ ເບິ່ງເອົາ. ເປັນຕາຢ້ານຄັກ. ໄຟ. ໂອ້ ຮ້ອນເປັນຮ້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ດັບຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ.
เอาหัวฉีดออก อ่ะ ทำตามเลยครับ ทำตามเขา หนีบ หนีบแล้วดึงหู หูมันน่ะ หูตัวเมีย เขาเรียกหูตัวเมีย ตัวผู้จะมียังไง เอาหูฉีดไปอยู่นู่น นู่นเลยครับ ไป เหลือเก็บสาย มา ดึงมา
ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ວິທີເກັບສາຍດັບເພີງ.
สอนวิธีการเก็บสายด้วย
ເຮົາຕ້ອງດູດ້ວຍ ຕ້ອງເບິ່ງນຳພີ່ນ້ອງ ວິທີເກັບສາຍ.
ตรงที่ทีมตัวเองเร็ว ไปเลยครับ ไป ไปยืนทีมของตัวเองครับ เชิญครับ
อันนี้ขั้นตอนสุดท้าย
เดินให้เร็วกว่านี้ อึดทน หนักแน่น
ขั้นตอนสุดท้าย
โอเค หัวหน้ายืนหน้า จำไว้นะครับ อันนี้คือไกด์ไลน์นะ ไกด์ไลน์ เพราะว่าเราเป็นห่วงตรงที่เขาอยู่ที่นี่ ทำงานที่นี่นะครับ ขนส่งก็ยังมีความรู้ติดตัวไป แต่คนที่ทำงานที่นี่ต้องเข้าตามระบบแบบนี้นะครับ ว่ามันเกิดความร้อนจะทำยังไง แก๊สออกยังไงนะ นี่เป็นไกด์ไลน์นะครับ เป็นไกด์ไลน์ ความร้อนแค่เล็กน้อยเอง โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่ตั้งใจนะครับ ทีมดับเพลิงทั้งหมดนี้ ตบมือให้ทีมดับเพลิงหน่อยครับ อ่ะ มารวมตรงนี้
สุดยอด
เดี๋ยวหยิบลำโพงมานี่หน่อย ให้ผู้อำนวยการใส่เสื้อโต๊ดเมื่อกี้มาปิดตรงนี้หน่อยเร็ว ผู้อำนวยการครับ มารวมกันตรงนี้ครับ เชิญครับ เร็ว มารวมกันหมดเลย ผู้อำนวยการครับ ไม่เป็นไร มาตรงหน้านี้
วันนี้การฝึกอบรมก็ได้จบลงแล้ว ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้ความร่วมมือ
ສຸດຍອດເນາະ ເປັນອັນຈົບສິ້ນຮຽບຮ້ອຍ.
จอด ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหม จอด จอด บอกจอดก็จอดดิ
เลี้ยงใช่ไหมคะ
กำลังใจ ลงแล้วเลี้ยงไหม
เตรียมข้าวเตรียมอาหารไว้ด้านนู้นแล้วค่ะ เสร็จแล้วเชิญได้เต็มที่เลยค่ะ
ครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะ